รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548
ได้ข่าวนะว่าเราเป็นคนไม่พกกระเป๋าตังค์
นักแสดงคนไหนอยู่ใกล้หนูหนูก็
ไม่กล้าอยู่ใกล้น้องใหม่
Run.
5 4 3คุณอยากมีพวกเป็นดาราดัง
โอ้โหเข้าสคริปต์แบบเอาสังคม
โอ้โหกล่าวหน้าตลาดเลยอ่ะ
โอ้โห มึงจัดรายการกันกูจะนั่งฟังมึง
ช่วงลัดเลาะรอบบ้านสนับสนุนโดย All New MG5
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แล้วเราจะเดิน
เขากำลังโพสต์คุณโอ๋ไปเริงล่าท้าลมร้อนกับน้องหน่อยไหม
ลงร้อนอีกแล้วเสียว
คือสมัยนี้ทุกคนจะต้องถ่ายรูป
ใครจะสวยสู้ใหม่ดาวิกาได้เธอ
ก็พี่ทั้งคู่
ไม่มีค่ะ
แต่ว่าวันนี้เรามีพิธีกรอีกคนนึงนะแต่เราตามหาเขาอยู่เนี่ย
คนสวน
คนสวนเหรอ คุณ
มาแล้วอย่ามา
ยายขอบคุณมาก
ทำบ้านเขาพักเลย
แล้วทำไมไม่มาเข้าตรงนี้อ่ะ
ไปปิดน้ำวันนี้เป็นน้องใหม่ผู้ไม่เคยหายไปจากฟีด IG
โอ้ย
อุ๊ย
ชุดเนี้ยใครจะใส่ได้ถ้าไม่ใช่ใหม่อ่ะพูดดิ
มี
ยายใส่ได้ไหม
เดี๋ยวอยากรู้ว่าตอนแบบใส่ชุดเนี้ยเราเก็บม้ามหรือว่า ส่วนตับเอาไว้ใน
เรียกว่า
ที่บ้าน
ตรงไหน
ม้ามอยู่ไหนอยู่ใช่ก็ไม่รู้ว่าบิดหนูไว้ข้างหลังไว้อะดันไว้ข้างหลังเขาขมวดไว้
แล้วก็ไปขมวดไว้
แขนใหม่อ่ะเข้าข้อมือฉันนะยายทำไงดีอ่ะ
แต่ที่เห็นเนี่ยบางทีเราดูเนี่ยเราคิดว่าเป็นรูปแบบจากการทำงานถ่ายแบบเลยนะเปล่าถ่ายเล่น
ถ่ายเล่นกับเพื่อน
แล้ว
ถ้าไปทะเลล่ะ
ก็ถ่ายทีเดียวเลยค่ะ
กี่ชุดเอาไปกี่ชุดสมมติไป3 วันกี่ชุดอะ กล่าวสิ
ไม่ต่ำกว่า10อะ
มีไงชุดว่ายน้ำเนี่ยได้ลงน้ำ
ลงค่ะแต่บางชุดก็ไม่ได้ลง
เพราะบางชุดมันลงไม่ได้นะ
ตุ้มไปดึก
หมดหาย
ทุกอย่างลงไปกองอยู่ที่ขา
นี่เข้าใจเลยเข้าใจ
เข้าใจค่ะชุดของผู้หญิง
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ทุกคนลืมไปว่าเรากำลังอยู่กลางแดดช่วงเดือนเมษา เราควรจะเข้าไปหา air conditioner ไหม
ได้
เธอเข้าข้างในกันดีกว่า
เราเห็นน้องใหม่อ่ะใส่ชุดสวยนะหุ่นดีแต่เราไม่ค่อยเห็นโหมดหนูออกกำลังกายเลยอ่ะ
อืม
อ๋อใช่
เออเดี๋ยวนี้ train ด้วยอะไรอยู่อ่ะ
เดินบนลู่วิ่งเอาอะยาย 2 ปีแล้วที่ไม่ได้แบบเข้ายิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เหรอ
เขาคุมอาหารหรือเปล่า
เออใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็น
ใช่ไหม
ใช่
ไหมเขาคุมอาหาร
ถ้าเรื่องดูแลหุ่นอะไรเงี้ยใหม่จะเป็นเรื่องของอาหารแล้วก็เวลาที่แบบกินมากกว่าค่ะ
อ่า
แล้ววันวันซื้ออะไรกินบ้างไหมได้ข่าวนะว่าเราเป็นคนไม่พกกระเป๋าตังค์
ไหนเออจำไว้เนาะ มาแต่ไหนแต่ไรเหรอฮะ แต่ถ้าทุกวันนี้เรายังเข้าใจได้เนาะแล้วก็ติดด้วยแบบว่า
เออโดยบริษัท
จะซื้ออะไรแล้วกินทำไงอ่ะ
ทำงานแล้วมีรถไอติมผ่านมาเราก็อยากกินไอติมแต่เราไม่มีตังค์อย่างเงี้ยเราโบกเขาแล้วอย่างเงี้ยอ้าวพี่ไม่มีตังค์ทำไง
เฮ้ยแต่ในกองอ่ะ
ก็ถ้าอยู่ กองถ่ายหนูว่านักแสดง
ก็ถ่าย
เออ
คนไหนอยู่ใกล้หนูก็
เอา ไม่กล้าอยู่ใกล้น้องใหม่
ท่านใดเคยโดนคนไหนเคยโดนหนูป้องนวัดโดนใคร
โอ้โหพี่ป้อง ใครได้ตังค์พี่ป้องนี่หนูไหว้เลย
อุ้ย
จริงเหรอ
ลูก คุณแผนเขาทำไมคุณแผนเขาทำไมอ่ะ
คุณแผนน่ารักค่ะคุณแผนน่ารักค่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่คือถ้าสมมติหนูได้ไอติมจากพี่ป้องหรือได้กินอะไรอย่างเงี้ยหนูจะแบบ ถ่ายรูปเก็บไว้เลยอ่ะ
ป้องอ่ะ แล้วเวลาเราจะช้อปปิ้งอ่ะอยากซื้อเสื้อผ้าอะไรที่มันแบบเจอแล้วมันถูกใจทำไงอ่ะ
สงสาร
ก็แต่ก็ซื้อออนไลน์เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อ๋
อ๋อ
่
อ
หนูเคยซื้อของอะไรที่รู้สึกว่าพอเขามาส่งปุ๊บแล้วแบบกูซื้อมาทำไมวะเนี่ย
ไม่เคยกดเพลินกดลืม เหมือนแบบกดเพลินอย่างพี่เต๋อกดเพลินแล้วกดผิด
เหรอ แล้วได้อะไรมา
น้ำอาจจะซื้อ6แพ็คกลายเป็น60แพ็ค
มาเยอะเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวนี้ เขาจะชอบเหมือนแบบไปมูกันอย่างเงี้ยใหม่มีมูมั้งไหม
ใช่ใช่ ใหม่ว่าใหม่ soft มากสาวสายมูอ่ะใหม่จะแบบปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เชียงใหม่เทพทันใจเอาวัด
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ปีละครั้งแต่ทำใหญ่เลยมะติดอะไรอย่างงี้ไหม
โนค่ะก็แบบแค่ 2,000 พวงแบบ
2,000 พวง
ซอฟแต่ว่าซอฟน้องใหม่อ่ะซอฟเลยใส่มูแต่ว่าถวายไปเท่าไหร่
soft นะ 2,000 พวง
เยอะนะ
ทำไมต้อง 2,000 พวง
คือตอนแรกตอนที่ไหว้บนนะคะเขาบอกว่าแค่500พวงก็ได้แล้วไงค่ะแต่จำนวนเงินที่เราขอมันเยอะมากจนเราอาย <laughs>
เออ อ๋อเข้าใจ
ที่เราจะแบบโอ้โหได้เท่านี้ให้แค่500พวง
อ่าอ่าอ่า
ตกไม่กี่ร้อย200อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อุ้ยคิดดี
เมื่อวานนี้ใช่
เราก็เลยแบบว่า
เดี๋ยวกลัวว่าท่านจะ
คูณเข้าไปบัญญัติยางไป
มันไม่คุ้มอะไรเงี้ย
กลัวท่านจะตะขิดตะขวงใจ
เราขอไปตั้งหลายล้านทำไมให้มาแบบหลัก
เออ 500 ไม่ใช่ไม่ได้ไม่
ว่ะ
500
ได้
คิดมากเลยอ่ะ
อย่างตอนพ่อมากกับ600 ล้านใช่ปะอันนั้นแก้บนยังไงนะ
ลำให้
เหรอ
แต่ว่าดาวีไม่ได้เป็นคนบนเองนะ
เออ
แม่บนแล้วแม่บนทำไมแม่ไม่ลำเอง
เออ
แม่ให้แม่บนว่าให้ใหม่ลำ
บอกให้ดาวิรามแต่จากข้อมูลเหมือนไม่ได้บนธรรมดานะคือบนเอาไว้เยอะจนพี่ก้าวเนี่ย
เออ
จะต้องจัดคิวว่าใหม่ปีนี้ช่วงนี้ใหม่ต้องไปแก้บนแล้วนะ
อ๋อ ตายแล้วงั้นตัดไอ้ช่วงแรกๆที่บอกซอฟๆออกไปก่อน ตัดไปก่อนตัดไปก่อนมีแบบไปไอ้ไข่บ้าง แล้วก็แป้ไข่กับอะไรนะคะ
นครศรีอ่ะใกล้ๆอ่ะใต
แต่ดาวีจำไม่ได้ว่าดาวีบนไปอีกที่หนึ่งด้วยค่ะใช่
้
เออ
ก็เลยต้องแบบเหมือนช่วงนั้นมีงานก็บอกพี่ก้าวว่าขอล็อกคิวหน่อยแบบขอไปแก้บนหน่อยสองจังหวัด
กี่พันพวง
อ๋อของไอ้ไข่
ไอ้ไก่ประทัดสิ
ขอประทัด
ประทัด ใช่ประทัดค่ะพันหรือหมื่นหนู
อ่า
โอ้โห
จำไม่ได้ หนูจำไม่ได้
ตัดออกจริงๆไอ้
หมื่นหมื่น
ตรงที่บอกตอบ
ตัดที่ซอฟๆอ่ะตัดออกไปเลย
มาช็อตซอฟอ่ะ
น้องใหม่เดี๋ยวหลายคนเจอก็จะเป็นคนแบบลุกเป็นคนมั่นใจเป็นคนสวยเป็นคนมั่นใจถามจริงชีวิตนี้มีกลัวอะไรบ้างไหมอ่ะ
มัน
มีค่ะ
อะไร
คือ
กลัวแขกรับเชิญมาเซอร์ไพรส์เนี่ยค่ะเห็นยายมองข้างหลังเยอะมากใครอะคะแขกรับเชิญวันเนี้ย
เราเป็นคนตามไม่ค่อยโฟกัส
ไม่ยายเขาเป็นคนเลิกลากเองอยู่แล้วใหม่
อ๋อเหรอ
เออ
อ่ะกลัวอะไรกลัวอะไรสรุป
กลัวหลายอย่างเหมือนกันค่ะ
สัตว์กลัวไหมกลัวสัตว์
เออ
ก็กลัวก็มีดาวิก็กลัวตุ๊กแกอะไรเงี้ย
อะไร
อ่ะตุ๊กแก
เหรอ
กลัว
ฮะ
สวัสดีค่ะ
เขาเขียนว่าก็กดค้าง
กดเป็นชั่วโมงแล้วฉันกดไม่ได้เนี่ย
นี่ไง
อ๋อเลยไม่กล้าออกมาเหรอจริงๆมาตั้งแต่เปิดรายการแล้วใช่ไหม
ฉันไม่กล้านั่งใกล้นาง
ทำไมอ่ะ
มันจะดูนางกินข้าวไม่เป็นเธอ
นะ
ขนาดโอ้นั่งใกล้ๆตัวเล็กเท่าน้องใหม่เลยอ่ะ
โอ้ย พวกคนไม่จริงใจเลยเกลียดพวก
โอ้มึงกล้านั่งประกบไอ้ใหม่เนาะ
กลัวหมอนมาเป็นนะ
แล้วอันนี้ของคนนี้นะคะ
โอ้โหตายแล้วขนาดสถาบันลดความอ้วนจะคืนเงินกูเลย
นี่คุณเอาจริงๆอ่ะการเป็นดาราของเขาอ่ะเขาก็แลกมาด้วยกันไม่สบายเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่หนูว่าหลายๆคนน่าจะเป็นคือเหมือนพอเราทำงานตั้งแต่แบบอายุ14อะเด็กๆมากๆอะค่ะ
อืม
มันเหมือนทุกอย่างมันสะสมมากๆเลยอะแล้วพอมันถึงวัยหนึ่งอะมันแบบมันร่างกายเราค่อยประท้วงอะ
เหมือนมันดีดนิ้ว
มันน้องใหม่เป็นอะไรบ้าง
ก็เป็นอ่ะเครียดเป็นแน่นอนเลยค่ะมันก็เลยส่งผลให้ร่างกายเป็นแบบเกิดบ้านหมุน
อืม อืม
นอนไม่หลับ
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเนาะ
อย่าง จริงจริงค่ะ
เออ
อุ้ยทำไมเธอเป็นธรรมะล่ะ
ไปบวชเรียนมา
เขาธรรมะ อ๋อใช่ฉันลืมไปเธอไปบวชก็คือเดี๋ยวนี้กูไม่เห็นมึงจะบวชแล้วมึงอยู่ตามผับตามบาร์ร้านรุ่นเปิดร้านเหล้าแดก
ไปบวชเรียนมา สัมภาษณ์คนนี้สัมภาษณ์คนนี้
อ่ะต่อ
คนนี้นี่คนแขก
อ่ะต่อคุณใหม่ต่อค่ะคุณใหม่ค่ะ
ก็เหมือนแบบ
บ้านหมุน
บ้านหมุนไปทำ sleep test กลายเป็นว่าทั้งคืนอ่ะใหม่ตื่น100 กว่าครั้ง
อุ้ยเหรอ
เฮ้ย
ใช่ค่ะแบบโดยที่ใหม่ไม่รู้ตัวด้วยนะคือหัวใหม่อ่ะ
เออเออ
คิดแล้วก็ทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จริงปกติคนเรามันน่าจะต่ำกว่า10 17 ครั้ง
นี่สำคัญ
เออ
เออ
นะเรื่องนอนอ่ะ
ใช่มันก็เลยทำให้เราตื่นมาปุ๊บมือไม้ไม่มีแรง
อ่ะแล้วทำยังไงต้องดูแลยังไงทีนี้
ก็ช่วงนี้ก็กินยายาวๆ
ฮะ
อืม
กินยาอะไรอะตัว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กินยาค่ะกินยาปรับให้แบบ
อ๋อเหรอ
เพลินๆนะคะ
เฮ้ย
กล้วยไตหนูโอเคยังตอนนี้
กล้วยไตหนูโอเคค่ะแต่อย่าให้เกิดขึ้นอีก
โอ้
มันทรมานมากเลยใช่ป่ะได้ข่าวมา
ใช่ ใช่โอ้โหตอนนั้นนึกว่าหลังหักค่ะ
เป็นเหมือนเราเลย ตอนแรกมันปวดหลังก่อนนะอยู่เราก็นวดเนาะให้คนนวดเนาะ
มันปวดหลัง ปวดหลังจนรู้
เออ
หนูอะคิดว่าหนูกระดูกหัก
ใช่
หนูก็แบบทำไมเป็นอย่างนี้หนูก็เลย
แล้วไข้สู
ค่ะแล้วหนูก็เลย admit เลยตี 3
เป็นเพราะอะไรอันนี้เรากั้นปัสสาวะเกี่ยวไหม
อืม
ดาวิอ่ะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบมาก่อนค่ะ
เห็นไหมล่ะ
อืม
แล้วมันก็เลยแบบมีเชื้ออยู่แล้ว
อ๋อติดเชื้อ
เขาบอกกระเพาะปัสสาวะผู้หญิงมันสั้นไง
อ๋อมันติดเชื้อไป
แล้วดาวิเป็นเพราะว่าตอนนั้นไปเดินแบบที่เมืองนอกค่ะแล้ว
เธอมันติดเชื้อง่าย
ต้องอั้น
ก็ มันก็อั้นทั้งวันแต่ตอนนั้นสนุกกับงานไม่รู้ตัวว่าเนี่ยคือเราอั้นอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ได้พัก
มัน
ฉัน
ผ่อนอย่าง
เครียด
เป็น
นี้
ด้วยอะไรด้วย
ช่วงฉันงานเยอะๆฉันก็เป็น
ก็เป็นใช่ไหมพี่โอ ดาวิว่าแบบใครๆก็เป็น
อันนี้เหรออันนี้เรื่องจริงเหรอ
เดี๋ยวกำลังเนี่ยกำลังพยายามฟังอยู่
พี่โอมึงแดกเหล้าหรือเปล่าอีดอก
นี่นะ
เนี่ย
แล้วมันต้องทำหน้าตาแบบนั้น
ไม่เชื่อไง4 ทุ่ม 5 ทุ่มอยู่ทองหล่อแล้ว
อ๋อเหรออู้กองเลิกตรงนะคะ
นั่นแหละ เพราะอะไรรู้ไหมแต่งหน้าทำผมพร้อมแล้วไงลูก
พร้อมแล้วไงสวยแล้วไง
สวยแล้ว
เดี๋ยวนี้ยังเป็นนะน้องใหม่บางทีแบบอาร์ตวันนี้ว่างป่ะเนี่ยทำงานเสร็จแล้ววันนี้กูแต่งหน้าสวยกูอยากไปต่อ
เป็น
My idol
แต่งหน้าสวยแล้วอยากไปต่อ
ไม่แล้วส่วนใหญ่ ไม่ได้แปลกนะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่นะ
เออก็ถูก
แต่ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าใหม่เป็นดาราที่ได้รับบทบาทเกือบทุกเรื่องเนาะจะต้องมีน้ำตา
ค่ะใช่ต้องร้องไห้ค่ะ
ต้องร้องไห้ตลอด
อืม
ชอบ
ฮะชอบ
ชอบเหรอ
ชอบ
คืออะไร
ก็ไม่ร้องรู้สึกไม่ฟิน
เขาบอกมีปัญหากับการร้องไห้ด้วย
ใช่ค่ะใช่
เป็นหนอง
ถ้าอุ๊ยใช่ค่ะ
เหรอ
ก็เหมือนแบบตาอักเสบง่ายอะค่ะ
อ๋อมันเค้นเหรอมันรอ
มันร้อน
ไม่อยากจะพูดแล้วกูก็เคยเป็น
อีกแล้วเหรออันนี้เป็นหนองนี่
ทำพวกมึงก็ไม่เชื่ออีกอะ
ที่ไหน
ไม่
อีโอเป็นอีกแล้วเหรอหมายถึงโอเป็นเหมือนใหม่ดาวิกาอีกแล้วเหรอ
หนอง แล้วไม่ใช่มือน้องมาตีทำไม
เฮ้ยต้องไปเจาะนะเว้ยมันเป็นยังไงตาเป็นหนอง
เป็นแบบสามารถเจาะเองได้ง่ายๆอยู่แล้ว
ฮะ
ทำไมเหรอคะมันไม่ปลอดภัยหรอกค่ะแต่แค่ขออะไรให้มันสะกิดให้มันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนู
มันละเคืองมันเคืองตา
อ๋อ แล้วเครื่อง
หลังๆหนูก็แบบเริ่มไม่ใช้แล้วค่ะเริ่มเป็นแบบพวกแบบเหมือนแบบ บีบแรงๆมันออกเอง
อ้าว
อ๋อ
อันนั้นหนักกว่าอีก มันยิ่งอักเสบ
ดี
ได้ค่ะได้
ใช่
นะ
ได้
เพราะพี่โอเขาเคยเป็นมาก่อน
เนี่ยเริ่มเก่งแล้วเพราะปกติใหม่
อ่ะเอามาอีกโลกสิเผื่อพี่โอ
เนี่ยปกติใหม่มันจะบอกว่ามันเป็นคนที่กลัวการออกรายการนะ
ใหม่กลัวว่าใหม่กลัวใหม่พูดผิดพูด
พูดผิดอะไรอ่ะ
แบบ อาจจะพูดอะไรที่แบบไม่ได้คิดถี่ถ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแบบแล้วพูดไปแล้วคนจะแบบไม่ชอบเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ เอาไปตีความในรูปแบบอื่น
คิด คิด
ใช
คิดเยอะ
เออ
่ใช่ค่ะอย่างล่าสุดแบบไปอีเวนต์ใช่ไหมรู้สึกว่าทำผิดมากเลยกลับมานั่งร้องไห้คนเดียว
คิดเยอะ
นี่ไง
อืมเป็นคนเป๊ะกับการทำงานมาก
ดูเป๊ะมากเลย
เครียดเกินไปอะค่ะไม่ดีหรอก
อืม พี่ก้าวว่ายังไงบ้าง
พี่ก้าวบอกพี่ขอโทษนะหนูกับพี่ก้าวเหมือนกันคือชอบทำงานแบบ
อืม
ทำงาน
เต็มที่
เต็มที่
แต่จริงมันดีกว่านะ ให้เยอะไปก่อนแต่พอแก่ตัวค่อยมันจะลดลงไปของมันเองดีกว่าแบบอิเล็กเคขามันตั้งแต่ต้นอ่ะจะไป
เหรอ
ด่าใคร
เพิ่มทีหลังมันลำบาก
ด่าใครอะ หันมาหาใคร
ยายใหม่ถึงใครอ่ะ
in general
ยายใหม่ถึงใครอ่ะ
โดยทั่วไป
มีคนปาหมอนมาแล้วกิน คือเขาไปเลยเพื่อว่าเราจะได้มีซีนและต้องไม่ทิ้ง
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ